เล่นอะไรคะ
ตลกมาก
เล่นอะไรคะเด็กๆ
เล่นลูกค้า
ใครซื้อมาให้คะ
ปับปิปับปิ
ขอบคุณครับป่าปีหรือยัง
ขอบคุณค่ะปับปี
ยกมือขึ้นด้วย
ขอบคุณค่ะปับปี
ยกมือขึ้นสวัสดีครับ ขอบคุณครับสวยๆรอๆขอบคุณครับ พี่นาริตาขอบคุณค่ะ โอเค
บ้านนี้พริกอะไร อันนี้พริก
ซอสพริกครับ
ซอสพริก อืมป้ามากินกันค่ะ
กินเลยค่ะ กิน
ฉีกป้าดูนี่นะคะ
ค่ะ
ฉีก เอาดูนะคะ
ค่ะ
การฉีก การฉีกทำยังไง
เบคอนเหรอ ซอสพริกเหรอ
นี่ค่ะ
ไหน
ก็ใส่ตรงนี้นะคะ
ใส่ตรงไหนคะ
แล้วก็กิน
ไหนเอามาโชว์
ใส่ตรงนี้นะคะเอาซอส
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้ซอสพริกใส่ตรงนี้นะคะซื้อแล้วก็ซื้อซื้อซื้อแล้วก็กินเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะกรอบมากนิดนึงนะ
อืม
ใส่จานใส่จา
คะ นี่นี่เนี่ย
น
ค่ะ
อืมมันกรอบมาก
อืม อย่าทำอะไร
ถ้ามันกินไม่ได้แม่ค้าก็กินเองไปเลยค่ะ
ฮะ
นี่กุ้ง
กินกุ้งอยู่เหรอครับ มีครับด้วยนะ
ว้าว
เสียครับ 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 พี่ลิตานั่งสวยๆค่ะ
กินไม่ไฟ
โอเค กินเฟรนช์ฟรายเหรอลูก
อร่อย
อ่าเหรอไหน เอาเอาไดโนเสาร์มาโชว์สิ ไหนไดโนเสาร์ท้องแตกอยู่ตรงไหน ไดโนเสาร์ท้องแตกอยู่ตรงไหน
ไม่เห็น
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
นี่ไงไดโนเสาร์ท้องแตกใช่ไหมเนี่ยไดโนเสาร์อิ่มท้องแตกเลย ใช่ไหม ไหนโชว์ท้อง
มาป้ากินกัน ป้า ป้ากินเดี๋ยวหนูจะป้อนมาเอากรอบไหม
กรอบมากค่ะ
นี่เป็น นี่ไม่ต้องห่วงนะคะใส่ปะ
ก็กิน
เดี๋ยวให้ป้าถามก่อน
นี่ค่ะ
เกียว อีลุงไปไหนนะ
ยังไม่ไปยังไป
ไปไหน
ยังไป ไป
ไปไหน
ไปลงสี
ไป ไปหาอะไร
ไปหาซื้อหนูไม่เกี่ยว
ไปหาเงินซื้อนมให้เกียว คิดถึงอีลุงไหมครับ คิดถึงลุงครับ
ป้า ป้ากินใส่
ครับ กินเฟรนช์ฟรายอร่อยมากครับ คืนนี้นอน
อร่อย
เกียวคืนนี้นอนกับใครครับ
นะครับป้า
อ๋อไม่นอนกับแอนเหรอ
ไม่นอนกับป้าแอ
ไม่มีอีลุงนะวันนี้น่ะ
ไม่มีอีโล
จะนอนกับใคร
นอนกับป้า
นอนกับป้าเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ไม่นอนกับป้าแอ
โอเคป้าแอนได้ยินหรือยังว่าไม่นอนกับใครครับ
ไม่นอนกับป้าแอ
มานอนกับป้าแอนเด้อป้าแอนฟังกันเด้อค่ะ
มาเอา
นอนกับป้าบนสุคนพี่น้องลุงไม่อยู่ก็นอนกับป้าครับ
ฟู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 
โอเคอาทุงทุงทุงเซ้าก่อนไปจ่าพาน้องเต้นก่อนเลย
สิงดิงสิงเตะ ใส่ใส่อันนี้อยู่ป้า
เกียวเกียวเต้นเกียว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 
ป้าหนูที่ใส่ป้าหนูที่ใส่อันนี้อยู่เนี่ย
ไหน
มา
ไหนดูสิไหนดูสิเอาป้อนพี่ก่อน
อื ม
ป้อนขนมปังพี่สิ
อ้าวเดี๋ยวจะหนูไปจัดหน้าร้านก่อน นี่ อ่ะถ้าลูกค้าอยากเห็นต้นไม้นะคะอ่ะมาเห็นต้นได้
เอาไปเล่นไปเล่น
อ่ะ มันล้มค่ะเมื่อวานมันล้มเนาะมันล้มเลยเนาะ
อย่าเอาไปเล่นข้างล่าง
หืม
มันเล่นข้างล่าง
โอเคลงไปครับ
มันล้มเลยนะ ให้มันล้มนะให้มันล้มเนี่ยเอาเก็บขึ้นมา
เอาไดโนเสาร์ไปด้วยนะ
โอเคอ้าวนี่อ่ะอ่ะเอาไปเลยอ่ะอ่ะถ้าใครอยากได้ไดโนเสาร์อ่ะ
โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ
ไดโนเสาร์ อันไหนไม่ทำ